อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ ยินดีต้อนรับสำหรับนักเรียนในรายวิชาภาษาไทยกับคุณครูรุสลีเช่นเคยนะครับ วันนี้คุณครูจะสอนในเรื่องของไตรยางศ์อ่านักเรียนทราบไหมว่าไตรยางศ์คืออะไร ไตรยางศ์ก็คือ อักษรสามหมู่ได้แก่อักษรอะไรครับ อักษรสูง สอง อักษรกลาง สาม อักษรต่ำอ่าเรามาเรียนรู้ในเรื่องของอักษรสูง อักษรสูงมีกี่ตัวนะครับ อักษรสูงมีสิบเอ็ดตัว คือ ผีฝากใส่ถุงข้าวสารให้ฉันอ่าต่อไปในเรื่องต่อไปก็คืออักษรอะไรครับ อักษรกลาง อักษรกลางมีกี่ตัวครับ อักษรกลางมีเก้าตัวก็คือไก่จิก เด็กตาย เด็กตาย บน ปากโอ่ง อันนี้คืออักษรกลางอ่าต่อไปอักษรอะไรครับ อักษรต่ำอ่าครับ สุดท้ายอักษรต่ำ มียี่สิบสี่ตัวก็คือ งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลกอ่าต่อไปอักษรต่ำอ่ายี่สิบสี่ตัวแล้วจะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มก็คือ อักษรต่ำเดี่ยวกับต่ำอะไรครับ อักษรต่ำคู่อ่าต่อไปในเรื่องต่อไปคืออักษรต่ำเดี่ยวมีกี่ตัวครับนักเรียน มีสิบตัวนะครับ อันนี้เราต้องจำให้ได้นะครับว่าอักษรต่ำเดี่ยวมีสิบตัวด้วยกัน ต่อไปอักษรต่ำคู่มีกี่ตัวครับ มียี่มีสิบสี่ตัวอ่านะครับ อันนี้เราก็ต้องจำให้ได้เหมือนกันนะครับ เหมือนกับอักษรต่ำเดี่ยวเมื่อกี้อ่านะครับสำหรับวิดีโอต่อไปอ่าเราเจอกันในเรื่องต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ